จ้ะทุกคนปลูกหอมไว้หลังบ้านกำลังจะงอกเต็มเลยหอมรุ่นที่สองแล้วจ้ะรุ่นหนึ่งกู้ไปแล้ว นี่ลุงป๊อปจะพาไปกินอาหารนอกบ้านจ้ะ อันนี้ต้นไอ้นั่นนะจ้ะต้นวาสนาเนาะตัดมันแล้วไม่ให้มันแตก ทุกคนดูเห็ดหลังบ้าน มันจะ งอกเต็มเลย จมอยู่ในป่าหญ้านะมีแต่เห็ดนะ มันน่าอร่อยมากเลยจ้ะเห็ดนี่จ้ะนะดูดิ งอกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม อันนี้กำลังอ่อนๆน่ากิน เมื่อวันก่อนอีกสองสามดอกนี่กำลังกิน Yes, breakfast. <laughs> ลุงบ๊อบถามจะทำ breakfast ให้กินเลย <laughs>
Planning those.
เนี่ย มันน่ากินมากเลยจ้ะ งาม งามมากโดนฝน น่ะ ถ้ามองเข้าไปในป่าหญ้าน่ะจะเห็นเต็มเลยจ้ะ โคนใหญ่ๆ เห็นกระต่ายมันมากินอยู่ เดี๋ยวจะไปกินอาหารเช้ากันจ้ะลุงป๊อปจะพาไปกินที่ไหนยังไม่เคยไปเลย เห็นเห็ดแล้วมันน่าจังเลยจ้ะ <laughs> มันน่าเก็บกิน
It's very good.
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะไปกินอาหารเช้ากันจ้ะ ป๊อปพาไปกินอาหารเช้ากันไม่รู้ที่ไหน What name restaurant เนี่ย
Brothers.
Brother ป่ะ
Like sisters and brothers is brothers.
จ้ะชื่อ brother ชื่อเหมือนพี่ชายนั่นแหละร้านอาหารพี่ชาย
Like I say, it's way further than we need to go, but I don't care. It's really good food. We're going to go down this road. Boy, that place.
จ้ะไปกันทั้งครอบครัววันนี้
I wonder if they're.
อันนี้2 โมงแล้วเอ้ย3 โมงแล้วจ้ะแต่ยังดูมันแต่เช้าอยู่มันไม่มีแดดครึ้มฟ้าครึ้มฝน
See, it's just a little town. And
But it's open at 11.
Oh, well, then, all right. Go
นะเขาเพิ่งจะสร้างนะจ๊ะอพาร์ตเมนต์
kill 2 hours or an hour and 45 minutes. Yeah, this is, look at this.
Oh, very quick to
I know. Well, it looks like it's occupied now.
oh
People living in there.
yeah.
Oh, yeah. They, boy, that, oh, well. New bike path.
บ้านเมืองเขาข้างนอกนี่ก็สวยงามพี่น้องสะอาด หูสะอาดตา
This, if we go straight, this goes out to that roundabout.
จะพาข้ามรัฐไปฝั่งอิลลินอยจะไปกินอาหารเช้า ต่างรัฐเลยจ้ะ แถวนี้จะเป็นพวกหมู่บ้านสร้างใหม่อะจ้ะ เข้าไปข้างในอะ
Boy, that coffee's so much better than that other stuff.
เฮ้ย Did the restaurant?
I don't know what this is. This is new.
Maybe yeah, new restaurant.
I haven't been out this way a long time.
Yeah.
Is it a restaurant?
เขามาเปิด Yeah,
I don't know.
restaurant.
There's some nice houses out here with big properties, older places, but they got big yards.
Yeah. บ้านแถวนี้น่าอยู่พี่น้องดูดิ ถนนหนทางเขา น่ะบ้านก็เป็นบ้านแบบชั้นไม่ชั้นเดียวหรอกค่ะดูข้างหน้าชั้นเดียวนี้ข้างหลัง มันก็จะเป็นสองชั้นหลายๆหลัง นะอยู่ในป่าในดงนี้พี่น้องเห็นไหมน่าอยู่เนาะอุ้ย แต่กลัวเวลาลมแรงอะจ้ะกลัวกิ่งไม้หักใส่บ้าน แต่บ้านอย่างนี้ก็กลัวแต่เวลาลมแรงอะเนาะกลัวกิ่งไม้มันจะหักใส่บ้านเนาะ
There's a golf course, little 9-hole golf course over there. You see nice
ไม่ค่อยเคยขับรถมา เลยแถวนี้
houses with big yards.
So many trees.
Yeah, it's just a little older, so they have trees that are grown up and they have some big yards.
อือหือส่วนมากจะสวนใหญ่ๆกันสวนใหญ่ก็เหนื่อยงานหนักพี่น้องตัดหญ้าดูแล เขาไม่ได้ปล่อยให้รกมันเลยถ้ามีสวนก็ต้องดูแลอย่างกับ เออ ความสะอาดนะจ๊ะมันไม่ให้มันรก
Photo enforced now.
นี่จ้ะแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะจ๊ะอยู่ใกล้ๆตรงนั้น มันเป็นถนนเลาะแม่น้ำมาจ้ะ แต่เช้าแต่ว่าไม่เช้าละ3 โมงก็ยังดูดิบรรยากาศครึ้มๆนี่ยังไม่รู้ หนาวด้วยจ้ะ เริ่มหนาวอากาศเริ่มเย็นละบ้านเลาะแม่น้ำอย่างนี้ก็ดีนะพี่เนาะได้ชมวิวแม่น้ำเนี่ย หลัง เล็ก
Yeah, cop will sit right here and bust people.
ๆเลยเรือเต็มเลยพี่น้อง
Or, yeah, beautiful homes up there. My one buddy lives up in there. He's got a nice home.
อืม <laughs> เบญจพรชอบบ้านตรงนี้ใช่ไหมบอกอยู่ไกลแม่ น้ำดี
I don't think I'd want to live on a highway, though.
อยู่สุ
It's gonna be loud.
จ้ะบ๊อบพาขับรถข้ามแม่น้ำไปหากินอาหารเช้าไกลเลยพี่น้อง จ้ะทุกคนมิสซิสซิปปีริเวอร์ ยาวมากเลยจ้ะแม่น้ำนี่จ้ะ มีโคกมีเขาน้อยๆเหมือนกันจ้ะพี่น้องดูสิ น่าไปหาเห็ดเนาะ ทางไปเรสตอรองเหมือนทางไปป่ายังไงพี่น้อง ดูดูดู บ๊อบจะพาเข้าป่าไปกินอาหารเช้าพี่น้อง มันอยู่เลียบริมแม่น้ำอะจ้ะ
So I used to ride my bike from our house, make my way down to the Iowa bike path, cross the government bridge, and then get on this bike path and then come here.
จะถึงแล้วจ้ะ
You get you in and out pretty quick.
เขาจะอยู่เลาะๆแม่น้ำ จ้ะร้านอาหารก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ
Not breakfast a couple times.
เมนูเยอะมากเลยไม่รู้จะกินอะไรหลายอย่างเลือกไม่ถูก เบนกินแบบของหนักๆอิ่มไปเลยไหม ไม่เอาละอาหารซอฟๆอ่ะ ไหนๆก็กินละ I want everything. I want everything. ลูกสาวจะกินทุก
I'm telling you, it's good food here.
อย่าง
You won't.
จากบรรยากาศภายในร้าน ร้านเขากว้างอาจารย์คนเยอะจ้ะ
Pumpkin candy. Yeah, everything's pumpkin, pumpkin, pumpkin. Till the end of the, no, it's not till the end of next month.
คนเยอะนะจ๊ะ
I started Halloween early this year.
Like my pumpkin stir fry.
Yeah.
รออาหาร เป็น จ้ะอาหารมาแล้ว รอมันจะมีขนมปัง cinnamon มาอีก อุ้ยมีของป๊อปสองไข่ดาวเลยจ้ะ
Looks pretty heavy, doesn't it?
Yeah.
That looks good too. Try it. Biscuits and gravy.
น่ากินจ้ะ
It's like a,
Gravy. Why gravy white? I normally I see gravy brown.
yeah, it's just the kind of gravy it is for,
Normally I see gravy brown.
looks like a sausage gravy. Same way with this.
ไม่น่ากินเลยว่า
Hash browns, potatoes.
เฮ้ยอ๋อมาก็มันฝรั่งอะจ้ะ มันฝรั่งผัด hash brown เขา hash brown ได้เอ๊ะ cinnamon
A lot of food.
ดูของน้องเบนเลยน่ากินมาก
Cinnamon toast. I want to try your.
อาหาร อ้วนๆ น่ากินมากเลยจ้ะ
What you just
จ้ะมันจะมีไข่ มีมันฝรั่ง แล้วก็ เหมือนเบคอน ใช่ใช่เบคอน ชีสอร่อยมากเลยจ้ะ อืมบิสกิตกับเกรวี่
Yeah, try it. Biscuits and gravy.
อืม ว่าแล้วทำไมคนเขาเยอะ อร่อยมากเลยถูกปากเลยมาก
I want to try your cinnamon toast.
อือฮึ
Oops. Well,
อร่อยแล้ว
I don't know how you want this, Noy, but
อืม อร่อยมาก ขอบอกบ๊อบ very good จะเหลือ จะกินเหลือว่าจะห่อกลับบ้านลุงป๊อปแกกินหมดแล้วจ้ะขนมปังก็ไม่ได้กิน สาวเหลือไอ้แพนเค้กแต่ขอกล่องเขาห่อกลับบ้านเนาะเสียดาย
whenever you're ready, we can go.
จ้ะ จ้ะ We go ห่อกลับบ้านเลยจ้ะทุกคนจ้ะอาหารเช้าวันนี้ก็ประมาณ42 ดอลลาร์ จ้ะทุกคนกลับแล้ว
Next block. That way?
อร่อยมากเลยจ้ะคุ้มนั่นไง
What's that?
ดี search ในอินเทอร์เน็ตเจอ Thai Coffee อยู่ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารไทยแต่เขายังไม่เปิดจ้ะตอนนี้มันตอนเช้าเขาเปิด 11 โมง ว่าจะลองไปดูจ้ะเผื่อวันหน้าโอกาสหน้ามีจะได้ไปแวะไปเผื่อน่าจะเป็นของคนไทยเนาะ กลุ่มฮาเล่ขับรถซิ่งกันจ้ะทุกคนฝรั่ง Thank you โอ้ยมีคนเปิดประตูให้ด้วยจ้ะทุกคน
A good place, isn't it?
จ้ะ very good แต่ทุกคนมันอร่อยมาก แต่เยอะด้วยกินไม่หมด มาค่ะลุงว่าจะพาขับรถเที่ยวไปหาดูลูกสาวเขาเห็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ Thai Town Coffee เหรอเบน ลุงป๊อปจะพาขับไปดูไม่รู้อยู่ตรงไหน Coffee คาเฟ่เออนั่นแหละประมาณนั้นนะ ใช่ไหมเข้าไปในนี้เหรอที่นุ้ย
Yeah, I see a sign.
It look like a house.
Yeah, how'd you know it was there?
อ๋อนี่ไง
What does it say?
Thai Town
Thai Town Cafe.
นี่ มาเลาะเขายังไม่เปิดเลยจ้ะ น่าจะเป็นของคนไทยเนาะ
Huh.
วันหลังเรามาอุดหนุนคนไทยด้วยกันดีกว่าเบน
So,
Cute and small.
Cute and small วันหลังขับรถมาเล่นอุดหนุนคนไทยเบนเผื่อ
said it doesn't open till.
เท
So they must have sell Thai food there.
Yeah.
Huh.
Good.
See, to me, I have no desire to go there because I get the best Thai food at my house, you know.
<laughs>
You too.
อุ๊ยมีเสาไฟกิน
I mean, I know for you guys that go, plus you can talk.
Yeah. สาวกินนารีด้วยเดี๋ยววัน
Sure, it's Thai people alone.
หลัง ว่างๆจะมากับลูกสาวมาดูมาอุดหนุนเขาจะ
Hey, yep, we're going by Quick Star on a vet place.
จะทุ่งข้าวโพดเริ่มเหลืองแล้วจ้าข้าวโพดเริ่มแก่แล้ว ฝั่งนี้เป็นทุ่งถั่วเหลืองฝั่งนี้เป็นทุ่งข้าวโพด สวยอะถั่วเหลืองนะจ๊ะนะ เหลืองอารามจริงๆเลยงามมาก ชอบออกขับรถออกมาข้างนอกนี่จะวิวบ้านเขาสวยนะก็เหมือนทุ่งนาบ้านเราเลยแต่เป็นบรรยากาศดี
Anything else you want to know? Did you see fall brother?
กลับจาก จ้ะวันนี้ลุงป๊อปใจดีกลับจากอาหารเช้าก็จะพาขับรถมาดูมหาวิทยาลัยที่ลูกสาวเรียนนะจ๊ะเป็น
Am I?
college ในเมืองที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยจ้ะ เรียก Community College นี่จ้ะเห็นป้ายแล้ว Scott Community College เรียนที่นี่มันก็ประหยัดเงินไปได้เยอะอะจ้ะ
I went here too, you know.
ลุงป๊อปก็เรียนอยู่ที่นี่แหละแกบอก
Got a 2-year degree and then I went back, got undergrad to get into Palmer.
Yeah. Yeah.
I just remember I was driving in here going to school one time, and this like he was a pretty young guy, I don't teenager, was mowing, and he was on a rider, and he was off the curb right here, and the blades were hitting the curb and shooting out sparks. And so I went by and I was like this, and he's like looking at me laughing, and I go, ah, like I got hit in the eye. <laughs> And he just like looked shocked.
อันนี้เป็นพวกสนามกีฬาอยู่ ข้างนอกๆ
So there's a football field. I can't see now. All right, so this is all. I've been here for Ever.
How many years you never been
Oh man, it's been long, long, long.
here? How many years?
Before I started Palmer, I was coming here, like I say, and then I got a 2-year degree from here in art.
นี่จ้ะมันไม่ใช่ เป็นตึกชั้นเดียวอย่างนี้แหละ
But see, there's the back of the football. You know this place, Ben. Although you haven't been here much, really, have you? See this?
Actually, I've been here a lot. I almost,
See, this is all new. I've never seen
อือฮึ
baseball and all this. I think they got a,
ส่วน มากจะเป็น สนาม
yeah, it's all new.
like my first day, I was like
นู่นจะ
Oh,
a lost child.
มหาวิทยาลัยอยู่ในนู่น
where to go? Yeah, you don't know. Just like with Bednarf, you didn't know where to go.
Yeah, I was like a lost child.
Oh, yeah.
<laughs> I don't know where to go.
Well, it's like what building you go. You wouldn't know.
มันมีหลาย ตึก
I mean, you look here, but
แต่เป็นตึกชั้นเดียว
yeah, it's just like everything else. You kind of learn where you got to go.
นี่จะเรียนอยู่ที่นี่
But now I get good.
แหละ
So it looks like they're,
ก็ไม่ไกลจากบ้านนะจ๊ะขับรถ
see, some of this was all there when I was going.
ประมาณ10 นาที ไม่ถึง10 หรอก 7 นาที
I think this building is new. And see, they didn't have this. This is like ended here.
จะตัวมหาลัยก็จะประมาณนี้ ตึกชั้นเดียวแต่เป็นหลายๆตึก
Sounds like you need a nap too.
Yeah.
โอเคโอ้ย
Should I pull in there and chase them?
อาหารลูกเป็ดเพียบเลยอ่ะ ดูกรีด <laughs> ป๊อปขับรถไปดูกรีดแล้วก็เห็นกรีดอ่ะอ่ะอ่ะเห็นไหมทุกคน เนี่ยเนี่ย
Go out and grab one and see what they do.
เต็ม อ่ะอ่ะเต็มเลยจ้ะกรีดฮัลโหล <laughs> Say hi with geese. <laughs> เดินต่อแตะต่อแตะ
You go out and try to grab one, they'll bear.
แต่ในนู่นก็มหาวิทยาลัยก็ประมาณนี้เลยจ้ะ เคยขับมาที่หนึ่งกับน้องเบนแต่ตอนนั้นฝนตกถ่ายวิดีโอไม่ได้ ฝนตกหนักมาก แต่สมัยน้องเบนจะมาเรียนขับมาดูลาดเรามาดูถนนนะจ๊ะเออประมาณยังไงไม่ไกลหรอกจ้ะขับมาประมาณ7 นาทีถึงไหมเบนเนี่ยประมาณ7 นาทีไม่นาน
Something. <laughs>
No, I didn't notice. All right, we went car shopping here.
จ้ะ จากคลิปนี้ก็ลากันแค่ นี้เลยจ้ะทุกคน
Looks like they got a lot more cars than when we were looking.
จะกลับบ้านแล้ว จากคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เลยจ้ะ ทุกคนจะกลับบ้านแล้ว
Maybe not. I don't know. A lot of trucks.
ทุกคนโชคดีเด้อ จ้าสวัสดี
Remember how they didn't have many cars to choose from?
จ้า